เดี๋ยวเราไปชมยกแรกกันเลยดีกว่าครับ ว่ายกแรกนั่นก็คือยกของ ระบบเครื่องยนต์ GCC นะครับ มาตัวแรกของ Husqvarna 53 RS เครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 50.6 cc ECHO 520 นะครับ เครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 50.2 cc EFCO DSH 500 เครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 50.9 cc ของMARUYAMA รุ่น BCF 500 เครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 49.9 cc ของMARUYAMA รุ่น BCF 420 เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 41.5 cc รุ่น FS 250 เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 40.2 cc นะครับ STIHL FS 230 นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 40.2 cc ของ Husqvarna 541 RS ตัวนี้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 41.5 cc นะครับ มาดูที่ตัวต่อมาของ DINOZO GT 54 ตัวนี้เครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 41.5 cc นั่นคือยกของ